สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะก็วันนี้มาพูดถึงพรหมวิหารสี่ ในหลักศาสนาพุทธนะ อธิบายไม่ให้ ยืดเยื้อเลยพรหมวิหารสี่คืออะไร พรหมวิหารสี่คือหลักคุณธรรมที่ทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติตามเป็นผู้ประเสริฐ ซึ่งคำว่าพรหมวิหารมีความหมายว่าธรรมอันเป็นที่อยู่ของพรหม การยึดถือหลักธรรมดังกล่าวจะทำให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยเชื่อว่ามนุษย์จะประเสริฐได้ก็ต่อเมื่อมีคุณธรรมพรหมวิหารสี่ประกอบด้วยหลักธรรมสี่ข้อได้แก่ 1. เมตตา ความหมายความปรารถนาดีให้ผู้อื่นเป็นสุขมีความปรารถนาดีมอบให้ผู้อื่นรวมถึงมีเมตตาต่อ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง 2. กรุณา ความหมาย ความปรารถนาที่จะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์มีความสงสารและเห็นใจผู้อื่นที่ประสบทุกข์ 3. ความหมาย ความปิติยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีไม่อิจฉาริษยาร่วมชื่นชมและยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น 4. อุเบกขา ความหมาย ความวางเฉยวางใจเป็นกลางไม่ซ้ำเติมคนที่ทำที่กำลังทุกข์หรือเพลียงพล้ำนะ ต่อมานะ พรหมวิหารสี่หลักธรรมสำหรับผู้นำนะ พรหมวิหารสี่ยังเป็นตัวอย่างของหลักธรรม ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้สำหรับผู้ปกครองผู้นำและหัวหน้างานต่างๆ ได้เนื่องจากหากนำหลักพรหมวิหารสี่มาบริหารองค์กร และบุคลากรแล้ว นอกจากจะทำให้ทุกคนทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขยังช่วยให้บรรยากาศในสถานที่ทำงาน น่าทำงานยิ่งขึ้นอีกด้วย โดยสามารถยกตัวอย่างพรหมวิหารสี่ที่ใช้เป็นธรรมะประจำใจสำหรับการบริหารงานดังนี้ 1. เมตตา หัวหน้าเอาใจใส่ ดูแลสนับสนุนทำงานของลูกน้อง ให้คำแนะนำด้วยความเมตตาและปราณีสร้างบรรยากาศความสุขด้านการทำงาน 2. กรุณา หากการทำงานเกิดอุปสรรคหัวหน้าควรสอบถามปัญหา ชี้แนะแนวทางแก้ไขไม่ปล่อยให้ลูกน้องแก้ปัญหาอย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพัง 3. มุทิตา เมื่อลูกน้องประสบความสำเร็จในเรื่องงานหรือเรื่องต่างๆควรแสดงความยินดีด้วยความจริงใจ เพื่อให้ลูกน้องเห็นถึงความใส่ใจที่มีต่อพวกเขา 4. อุเบกขา การรู้จักวางตัวเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพื่อให้เกิดความยุติธรรมในการบริหารงานไม่เอ็นเอียง ให้ความช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกัน อานิสงส์ของพรหมวิหารสี่ นี่อ้างหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวพุทธให้ความนับถือ เคยให้โอวาทเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมตามหลักพรหมวิหารสี่ไว้ในหนังสือโอวาทหลวงพ่อวัดท่าซุงว่าสามารถให้อานิสงส์แก่ผู้ปฏิบัติเป็นความสุขถึง11ประการได้แก่ 1. นอนหลับเป็นสุข 2. ไม่มีอารมณ์ขุ่นมัว 3. ฝันเห็นแต่สิ่งมงคล 4. เป็นที่รักของมนุษย์เทวดาและผู้ภูมิผีนะ 5. สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง 6. ห่างไกลจากอันตรายของเพลิงอาวุธและยาพิษ 7. จิตใจเป็นสมาธิ 8. ใบหน้าผ่องใส 9. มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ 10. บรรลุมรรคผลไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า ตามความเชื่อคติพุทธนะ11. มีศีลที่บริสุทธิ์ พรหมวิหารสี่ไม่ได้เป็นหลักธรรมที่เข้าใจยากหรือซับซ้อนอะไรเลยหากแต่เป็นหลักปฏิบัติทั่วไปในชีวิตประจำวัน หากปรับเปลี่ยนทัศนคติและหมั่นสร้างนิสัยความเมตตาปรารถนาดีต่อผู้อื่นเป็นประจำทุกคนก็สามารถมีพรหมวิหารสี่ในใจได้เช่นกัน อันนี้คือหลักคำสอนของศาสนาพุทธนะพรหมวิหารสี่แล้วก็ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วกัน มันมีเหตุผลของมันอยู่เนาะ นั่นแหละ หวังว่าเพื่อนคงจะ ได้รับประโยชน์ในคลิปนี้นะเพื่อนนะก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนเจริญธรรมสวัสดีเพื่อนสวัสดีครับได้เจอกันใหม่